สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวป่วน Story วันนี้เรามีเรื่องเล่าที่หลายคนอาจจะมองข้ามคือสองโลกที่อยู่คู่ขนาน ความแตกต่างระหว่างแมวจรกับแมวบ้าน ลองจินตนาการว่า เรากำลังนั่งอยู่ในห้องที่เงียบสงบ มีแก้วกาแฟอุ่นๆอยู่ข้างตัว และได้ยินเสียงแมวบ้านกำลังนอนขดอยู่บนโซฟา มีเสียงเพอเบาๆ ด้วยเสียงพึงพอใจ แต่ถ้าเราเดินออกไปนอกบ้าน ลงไปที่ตรอกเล็กๆ หรือริมฟุตบาท เราอาจเห็นแมวจรตัวหนึ่งกำลังเดินหาเศษอาหาร หรือนั่งเฝ้ามองโลกด้วยสายตาที่ระแวดระวัง โลกสองโลกนี้ดำรงอยู่ในเวลาเดียวกัน เป็นโลกของแมวบ้าน และโลกของแมวจร แม้จะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน แต่ประสบการณ์และการใช้ชีวิตกลับต่างกันราวฟ้ากับดิน
แมวจรกับแมวบ้านไม่ใช่แค่ต่างกันที่มีบ้านหรือไม่มีบ้านเท่านั้น แต่ต่างกันที่คุณภาพชีวิต ความไว้ใจ ความสัมพันธ์กับมนุษย์
รวมไปถึงบุคลิกและพฤติกรรม
ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาตามสภาพแวดล้อม เหมือนเรากำลังดูสองเส้นทางคู่ขนานที่วิ่งไปพร้อมกัน แต่ไม่มีวันตัดกันจริงๆ
แมวบ้านส่วนใหญ่เกิดมาในพื้นที่ที่มีความปลอดภัย มีคนคอยดูแล ให้อาหารที่เพียงพอ ได้รับการสัมผัส กอด อุ้ม ทำให้เติบโตขึ้นมากับความรู้สึกมั่นคง และไว้ใจมนุษย์ ขณะที่แมวจรหลายตัวอาจเกิดกลางตรอกซอกซอย หรือใต้ท้องรถ สิ่งแรกที่ได้เรียนรู้คือการเอาตัวรอด ตั้งแต่ยังลืมตาไม่เต็มที่ ก็ต้องคอยระวังเสียงเครื่องยนต์ เสียงคนไล่ หรือการแย่งอาหารจากสัตว์ตัวอื่น เด็กทารกสองคนที่เกิดต่างบ้านต่างบริบท ชีวิตก็ต่างกันตั้งแต่วันแรก เช่นเดียวกันกับแมว
ลองนึกภาพแมวสองตัวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา ตัวหนึ่งเป็นแมวบ้านดวงตากลมใส จ้องเราพร้อมก้าวเข้ามาเอาหัวถูกแข้งถูกขา อีกตัวเป็นแมวจรที่ยืนห่างออกไป มองมาด้วยสายตาระแวดระวัง พร้อมจะวิ่งหนีได้ทุกเมื่อ ภาพนี้สะท้อนชัดเจนว่า ความไว้ใจกับการป้องกันตัว คือสิ่งที่แยกโลกของพวกเขาออกจากกัน
แมวบ้านเรียนรู้ตั้งแต่เล็กว่ามือมนุษย์คือสิ่งที่มาพร้อมอาหาร การลูบหลัง หรือความอบอุ่น การถูกอุ้ม การถูกกอด ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกคุกคาม แต่เป็นเครื่องหมายของความรักความผูกพัน แมวบ้านจึงกล้าหลับตาพริ้มบนตักเรา โชว์พุงในท่าที่เปราะบางที่สุด เพราะเขามั่นใจว่าไม่มีอันตรายเกิดขึ้น
ในทางกลับกัน แมวจรกลับผ่านประสบการณ์ที่ต่างออกไป บางครั้ง มนุษย์คือคนที่โยนหิน ขับไล่ หรือทำร้าย และบางที มนุษย์คือคนที่เพิกเฉย ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เวลาเห็นมือที่เอื้อมมาหา จึงไม่อาจแปลความหมายได้ว่าจะให้ข้าว หรือจะทำร้าย ความไม่แน่นอนนี้ทำให้แมวจรเลือกที่จะสร้างกำแพงกั้นไว้เสมอ เขาอาจยอมเข้าใกล้เมื่อหิว แต่ก็พร้อมหนีทันทีเมื่อรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ
สิ่งนี้ทำให้พฤติกรรมระหว่างสองโลกแตกต่างชัดเจน แมวบ้านมักแสดงออกอย่างเปิดเผย กลิ้งไปมา ส่งเสียงร้องเรียกเจ้าของ เดินเข้ามาหาด้วยความมั่นใจ ขณะที่แมวจรมักเงียบ ระมัดระวัง เลือกนั่งในตำแหน่งที่มองเห็นทางหนีได้ตลอดเวลา แม้แต่ตอนนอนก็ยังเลือกที่ที่มิดชิดเพื่อป้องกันตัวเอง และเมื่อเรามองลึกลงไป ความไว้ใจไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ มันคือผลลัพธ์ของประสบการณ์ซ้ำๆ ถ้าแมวบ้านถูกดูแลอย่างต่อเนื่อง เขาจะยิ่งมั่นใจและกล้าเปิดใจ แต่แมวจรที่เคยถูกทำร้าย แม้ได้รับอาหารบ่อยๆ ก็ยังอาจไม่ยอมให้ใครแตะตัว เพราะรอยแผลทางใจฝังลึกอยู่แล้ว
ความน่าสนใจคือ แมวจรบางตัวหากได้รับโอกาสถูกเลี้ยง กลับสามารถปรับตัวได้ เพียงแต่ต้องใช้เวลานานกว่ามาก กว่าจะเรียนรู้ว่ามือที่เอื้อมมาในครั้งนี้ ไม่ได้หมายถึงอันตรายอีกต่อไป ความไว้ใจจึงเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆ สร้างทีละน้อย เหมือนสะพานที่ก่อขึ้นใหม่หลังจากถูกทำลายไปแล้ว นี่ก็สะท้อนถึงชีวิตของเราเช่นกัน มนุษย์บางคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทำให้ไว้ใจผู้อื่นได้ง่ายดาย แต่บางคนที่ผ่านประสบการณ์บาดแผล กลับเลือกที่จะป้องกันตัว เก็บระยะไม่เปิดใจให้ใครง่าย ๆ ความไว้ใจจึงเป็นของล้ำค่าที่กว่าจะเกิดขึ้นได้ ต้องแลกมาด้วยเวลา ความสม่ำเสมอ และความจริงใจ
ถ้าเรามองโลกของแมวผ่านมุมมองเรื่องอาหาร จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดระหว่างแมวบ้านกับแมวจรเลยค่ะ แมวบ้านสำหรับเขามื้ออาหารคือความแน่นอน เขาตื่นมาก็รู้ว่ามีชามข้าวรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียก หรือบางบ้านอาจมีปลาต้ม ไก่ต้ม ที่เจ้าของเตรียมไว้ ทุกอย่างถูกเลือกสรรมาแล้ว ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ ปริมาณที่เพียงพอ และยังได้ทานตรงเวลาเกือบทุกวัน แมวบ้านจึงเติบโตมาพร้อมกับความอิ่มท้อง และไม่ต้องกังวลเรื่องการหาอาหารเลย
แต่โลกของแมวจรแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ละวันคือการเสี่ยงโชค เขาไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีอะไรให้กินหรือเปล่า บางครั้งต้องคุ้ยถังขยะ หาเศษอาหารที่เหลือจากมนุษย์ บางครั้งต้องเดินตามกลิ่นจากร้านอาหาร
บางวันอาจโชคดีเจอคนใจดีเอาข้าวมาให้
แต่ก็ไม่ใช่ทุกวัน และไม่ใช่ทุกตัวที่จะได้กินเท่ากัน แมวจรบางตัวต้องแย่งชิงกับสุนัขหรือแมวจรด้วยกันเองที่เพื่อเอาอยู่รอด การดิ้นรนนี้หล่อหลอมให้แมวจรมีทักษะเอาตัวรอดที่เฉียบคม เขาเรียนรู้เร็วว่าแหล่งไหนมีอาหารบ่อยๆ รู้ว่าควรไปเวลาไหนที่คนใจดีมักจะเอาข้าวมาให้ และยังรู้วิธีเคลื่อนไหวอย่างระวัง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าของคนที่ไม่ชอบแมวหรือสัตว์ที่ใหญ่กว่า ในขณะที่แมวบ้านแทบไม่เคยต้องใช้ทักษะเหล่านี้เลย
ผลที่ตามมาคือสุขภาพ แมวบ้านมักมีร่างกายสมบูรณ์ขนสวยอายุยืน แต่แมวจรหลายตัวผอมโซ ขาดสารอาหารและเจ็บป่วยง่าย บางครั้งอาหารที่ได้มาก็ไม่สะอาดทำให้เสี่ยงติดเชื้อหรือท้องเสีย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นวงจรของความอ่อนแอที่ยากจะหลีกเลี่ยง อาหารจึงไม่ใช่แค่เรื่องการกินให้อิ่ม แต่เป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตและอายุขัยของพวกเขาโดยตรง โลกหนึ่งคือความอุ่นใจที่รู้ว่าวันนี้ต้องได้กินแน่ๆ อีกโลกหนึ่งคือความไม่แน่นอนว่าจะมีอะไรตกถึงท้องไหม และนี่แหละค่ะคือสองโลกที่อยู่คู่ขนานกัน
ความสัมพันธ์กับมนุษย์ ความสัมพันธ์นี้เป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุด แมวบ้านมักผูกพันกับเจ้าของ มองมนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของโลกปรึกษาได้ กอดได้ ร้องขอความช่วยเหลือได้ แต่แมวจรนั้นมักมองมนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องระวัง บางครั้งเป็นผู้ให้ บางครั้งเป็นผู้คุกคาม พวกเขาจึงเลือกที่จะรักษาระยะห่างเสมอ โลกของแมวจรจึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ถ้าเราเรามองชีวิตแมวผ่านมิติของสุขภาพ จะเห็นความต่างระหว่างแมวบ้านกับแมวจรชัดเจน เหมือนเส้นขีดที่แบ่งโลกออกเป็นสองด้าน แมวบ้านเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างปลอดภัย เขามีอาหารที่ครบถ้วน มีน้ำสะอาดให้กินตลอดเวลา ที่สำคัญยังได้รับการดูแลด้านสุขภาพ เจ้าของพาไปหาหมอ ทำวัคซีน ถ่ายพยาธิตรวจร่างกาย แมวบ้านหลายตัวจึงแทบไม่เคยเผชิญกับโรคร้ายแรงในวัยต้นๆ และถึงเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ส่งผลให้อายุเฉลี่ยของแมวบ้านมักอยู่ราว สิบสองถึงสิบแปด ปี และบางตัวที่โชคดีดูแลดี อาจอยู่ได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว แมวจรกลับต้องเจอเส้นทางที่ยากลำบากตั้งแต่ต้น อาหารที่ได้มาไม่สม่ำเสมอ บางครั้งขาดสารอาหาร บางครั้งปนเปื้อนโรคหรือเชื้อที่ทำให้ป่วยได้ง่าย เขาไม่มีใครพาไปหาหมอ ไม่มีวัคซีน ไม่มีการป้องกันพยาธิหรือเห็บหมัด โรคเล็กน้อยที่รักษาได้ในแมวบ้าน
อาจกลายเป็นโรคร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตแมวจรได้ภายในเวลาไม่นาน
และที่น่าเศร้าคือ แมวจรยังเผชิญกับอุบัติเหตุบ่อย ทั้งรถชน การถูกสัตว์ใหญ่ทำร้าย หรือแม้แต่การถูกมนุษย์คุกคาม อายุเฉลี่ยของแมวจรจึงสั้นลงมาก ส่วนใหญ่มีชีวิตเพียง สามถึงห้า ปี บางตัวอาจไปไม่ถึงด้วยซ้ำ
แต่ถึงแม้สภาพแวดล้อมจะโหดร้าย แมวจรก็แสดงให้เราเห็นถึงพลังการเอาตัวรอด พวกเขาปรับตัวเก่ง แข็งแกร่ง และมีสัญชาตญาณที่เฉียบคม บางตัวแม้จะเผชิญอันตรายสารพัด แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างน่าทึ่ง ราวกับเป็นนักสู้เงียบๆ ที่เดินอยู่ตามตรอกซอยในเมือง
ถ้าเรามองย้อนกลับมา ความต่างด้านสุขภาพและอายุขัยนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนถึงความต่างของโอกาส โลกหนึ่งมีความมั่นคง มีคนดูแล อีกโลกหนึ่งเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการดิ้นรน ก็เหมือนชีวิตมนุษย์ที่บางคนมีทรัพยากรพร้อม ได้รับการดูแลสุขภาพเต็มที่ จึงมีโอกาสยืนยาวกว่า ในขณะที่บางคนต้องเผชิญความเสี่ยงตั้งแต่วันแรกที่ลืมตา ท้ายที่สุดสิ่งนี้ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า การมีบ้าน การมีคนดูแล ไม่ได้แค่เปลี่ยนพฤติกรรมแมว แต่เปลี่ยนทั้งคุณภาพชีวิต อายุขัยของเขาอย่างมหาศาล
สิ่งที่น่าสนใจคือ สังคมมนุษย์เองก็มีส่วนสำคัญต่อทั้งสองโลก บางสังคมมองแมวเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัว บางสังคมมองแมวเป็นเพียงสัตว์รบกวน คนที่ให้อาหารแมวจรสร้างความเมตตา แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ถูกมองว่าทำให้ปัญหาเพิ่มขึ้น ความคิดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า โลกของแมวจรและแมวบ้านไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มนุษย์เองมีส่วนสร้างเงื่อนไขนั้น
พอเรามองโลกของแมวบ้านกับแมวจรผ่านเลนส์ของความสัมพันธ์ เราจะเห็นเส้นแบ่งบางๆที่ชัดเจนมาก ระหว่างความผูกพันกับความอบอุ่น และความโดดเดี่ยวที่แสนเย็นชา แมวบ้านเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเชื่อมโยง เขาได้สัมผัสหมู่มนุษย์ตั้งแต่เล็ก ได้ยินเสียงเรียกชื่อบ่อยๆ และเรียนรู้ว่าการมีคนอยู่ใกล้ๆ หมายถึงความปลอดภัยและความรัก แมวบ้านหลายตัวจึงผูกพันกับเจ้าของอย่างลึกซึ้ง เวลาที่เจ้าของกลับบ้าน เขาจะเดินเข้ามาทักทายส่งเสียงร้องเบาๆ หรือกระโดดขึ้นมาตัก การผูกพันนี้ทำให้แมวบ้านไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเขามีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงหัวใจเข้ากับมนุษย์
แมวจรกลับต้องใช้ชีวิตในอีกด้านหนึ่ง
โลกของเขาเต็มไปด้วยการเดินเดียวดาย ไม่มีใครรอ ไม่มีใครเรียกชื่อ อาจมีเพื่อนแมวจรด้วยกันบ้าง แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้น ก็เป็นเพียงการอยู่ร่วมเพื่อเอาตัวรอด ไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้ง เหมือนแมวที่มีเจ้าของ เขาจึงเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง แมวจรจำนวนมาก ใช้ชีวิตในแบบที่เงียบเหงาและเดียวดาย เสียงร้องของเขาอาจไม่ใช่เพื่อเรียกหาความรัก แต่เพื่อบอกตัวเองว่า
ฉันยังอยู่
สิ่งที่น่าสนใจคือ ความผูกพันกับมนุษย์ของแมวบ้านนั้นทำให้เขามีความสุขมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ทำให้เขาพึ่งพามนุษย์จนเกินไป ในขณะที่ความโดดเดี่ยวของแมวจร แม้จะโหดร้าย แต่มันก็หล่อหลอมให้เขาเข้มแข็งและอิสระกว่า ทั้งสองโลกมีข้อดีและข้อจำกัดของตัวเอง โลกหนึ่งอบอุ่น แต่ผูกพันจนสูญเสียอิสระ อีกโลกหนึ่งอิสระ แต่เต็มไปด้วยความเหงาและความไม่มั่นคง
ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นเหมือนแมวบ้านที่เต็มไปด้วยความผูกพัน หรือเหมือนแมวจรที่ต้องเผชิญความโดดเดี่ยว สิ่งสำคัญคือการตระหนักถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ เพราะสุดท้ายแล้ว มนุษย์และแมว ต่างก็โหยหาความอบอุ่น จากการไม่ต้องอยู่ลำพังเหมือนกัน
การมองแมวบ้านกับแมวจร เป็นเหมือนภาพสะท้อนของชีวิตมนุษย์เช่นกัน เรามีคนที่เกิดมาในครอบครัวที่พร้อม เปรียบเหมือนแมวบ้าน และมีคนที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเหมือนแมวจร ชีวิตจึงเป็นการดิ้นรนที่ต่างกัน แต่ทั้งสองแบบก็มีคุณค่าในแบบของตนเอง เราอาจเรียนรู้จากแมวบ้านเรื่องการไว้ใจ การผูกพัน และเรียนรู้จากแมวจรเรื่องความอดทน การเอาตัวรอด และการใช้ชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอน
แมวบ้านและแมวจร ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร แต่เป็นภาพสะท้อนของสองโลกที่อยู่คู่ขนานกันไป การเข้าใจความแตกต่างนี้ช่วยให้เรามีความเมตตาต่อทั้งสองฝ่ายมากขึ้น และตระหนักว่าเราในฐานะมนุษย์ มีบทบาทสำคัญในการกำหนดคุณภาพชีวิตของพวกเขา